ไม่แน่นอนของกาลเวลา วันเปลี่ยนเข้ามาให้เจอเดียวรอยยิ้ม เดียวก็รอยน้ำตา แต่ฉันดีใจที่รู้ว่า ที่ผ่านมาฉันมีเธออยู่ตรงนี้
ดีใจนะที่คุณสบายใจขึ้น
ก็แค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ ยังไงฉันก็ไม่ลืม ว่าฉันมาเป็นเชลยของคุณ
แต่ถ้าคุณเป็นเชลยเนี่ยนะ คุณก็คงไม่ได้มีโอกาสเข้ามาใกล้ชิดกับหัวหน้าแก๊ง Mafia แบบนี้หรอกมั้ง
ฉันก็ไม่ได้อยากจะใกล้ชิดหรอกนะ แต่มันแค่เลี่ยงไม่ได้
ทำไมต้องหน้าแดงด้วยล่ะ นี่ อย่าปฏิเสธใจตัวเองหน่อยเลยผมว่าคุณเนี่ยก็ต้องหวั่นไหวกับผมบ้างเหมือนกันนะ
หลงตัวเอง
ฉันก็มองหน้าผมสิ
นี่วันๆเอาแต่เล่นไม่เคยช่วยทำงานไม่เคยช่วยทำงานเลยเล่นทุกวันเล่นอยู่นั่นแหละไม่เคยวันๆเอาแต่เล่นจริงๆไม่เคยช่วยเลยจะจำไหมคนนี้จะช่วยไหมจะช่วยไหมจะเล่นอีกไหมคนนี้จะเล่นอีกไหมเอาแต่ซน
จะตีเด็กทำไมเนี่ย
ก็มันอะวันๆเอาแต่เล่นไม่เคยช่วยอ้วนทำงานหาเงินเลย
เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
ขอบคุณมากนะเฮีย ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากนะเฮีย
ไม่เป็นไรเลย พี่คนนั้นก็ให้ ฮะ เรียบร้อยแล้วอย่าตีลูกอีกเลย
ไป
เด็กคนนั้นเขาว่าอะไรเหรอคะ
อ๋อ เขาก็ขอบคุณที่ใจดีให้เงินแม่เขาอะ แล้วก็ชมว่าคุณสวยมากแล้วก็อวยพรให้เราเนี่ยรักกันมากๆ
แล้วทำไมคุณไม่บอกเขาไปล่ะคะว่าเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน
เรื่องอะไรผมจะบอกอย่างนั้นนะ เด็กเขาเข้าใจถูกแล้วนี่ ถึงวันนี้เราจะไม่เป็นอะไรกัน แต่ในวันข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องเป็นอยู่ดี
ไม่มีทาง
คุณรู้ไหมว่าเด็กคนนั้นเนี่ยน่าสงสารมากนะ เมื่อไรที่หาเงินไม่ได้ ก็ต้องถูกแม่ตี เด็กตัวแค่นี้เอง ต้องไปหาเงินเลี้ยงครอบครัวเองแล้ว
โอกาสของคนเราเนี่ย มันไม่เท่ากันหรอกค่ะ
ก็จริง ผมเองเนี่ย ถ้าไม่ได้โอกาสจากป้า ทุกวันนี้ชีวิตผมจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
แหมพูดไม่เชื่อไม่รู้เรื่องกูบอกให้เอาเงินมาให้อัวไงว่าจะเอาเงินไปซื้อเหล้ากินเข้าใจไหม
ไม่มี
เลยมึงนี่มันโกหกจริงเลย เงินลูกจะซ่อนไว้ไหนวะฮะ ปกติลูกซ่อนเงินไว้แถวนี้ไม่หว่า
อยู่นะป้าปล่อยมานะ
อะไรแล้ว
ปล่อยมานะ
ไอ้ลูกไม่เกี่ยวนะ
โอ๊ย
เป็นไงบ้างลูก
ไอ้ยิ่งอย่าไปสนใจเลยไม่ต้องยุ่งเอาเงินมาให้อัวก็แล้วกันนะฮะยุ่งหรือไม่ต้องยุ่งหรือเอาเงินมาให้อัวก็พอซ่อนไว้ไหนหรือซ่อนไว้ไหนเราไปกินเหล้า
หยุดหยุดนะปล่อยมานะ
หนีไปลูก
หรือว่า
ไม่ต้องห่วงหมา
ไปสิ ไม่ต้องยุ่งกับลูกเลย เอาเงินมาก็พอ
ไปสิแม่บอกให้ไป
ทำไม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ลือช่วยว่าด้วย
เลือด เจ็กเป็นไรอะ
ว่าถูกยิง ที่ หรือช่วยโทรศัพท์ ไปตามคนมารับว่าทีนะ ตามเบอร์นี้นะ นี่ หรือรีบไป
คนที่ผมช่วยวันนั้น ก็คือเฉินเจียง หัวหน้า Mafia ใหญ่ของเกาะฮ่องกง หลังจากวันนั้นชีวิตผมก็เปลี่ยนไป กลายมาเป็นลูกบุญธรรมของ Mafia
คุณพูดเหมือนคุณไม่เต็มใจเลยอะ
ถ้าให้ผมเลือกได้ ผมก็อยากจะใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาที่เรียบง่ายเหมือนคนอื่นเขา เงินทองเนี่ยมันอาจจะไม่มีมากนัก แต่ก็ไม่ต้องมาเสี่ยงตาย เป็น Mafia เนี่ย จะถูกยิงตายเมื่อไหร่ก็ได้ ใครจะไปรู้ เป็นอะไรอ่ะ เอา ท่านเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้นะ
หุบปากนะทำไมเจ็บตัว
ไป เจ็บไหมเปล่าอ่ะ ลูกไหวไหม
ระวัง คุณเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
คุณหนีไปก่อนเดี๋ยวผมจัดการกับพวกมันเองไป
ฉันไม่ไปเราต้องไปด้วยกัน
นี่บอกให้ไปเดี๋ยวนี้ผมจะรับมือเองไงไป
ไปเลยครับเจ้านายรถจอดรออยู่ด้านนอก
เจ้านาย
ไปค่ะ
รีบพาของผักบุ้งไปที่รถก่อนไปเดี๋ยวฉันรับมือพวกมันเอง
แต่เจ้านายบาดเจ็บอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรอะฉันเอาตัวรอดได้ ไป
ไปครับคุณผักบุ้ง
นี่ จะดื้อได้ไหมไปเร็ว
เร็วครับ
เร็ว
เดี๋ยวก่อน ไอ้ยาของเพื่อนพังหมดแล้วแล้วจะหนีไปไหน นี่ ส่งกุญแจรถมาเดี๋ยวฉันขับเอง
ขับได้เหรอ
หูสบายมากเลยมืออาชีพอยู่แล้วล่ะ ยิงสกัดให้ฉันด้วยนะ
ได้
ไม่ว่า
เอาคุณสนองให้หน่อย
และวันจะ
ฉันเนี่ยนะ